สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลูกอีสาน Channel นะครับมื้อนี้มาพ้อกันแล้วครับกับครูกอบครับ ในช่องลูกอีสาน Channel นะครับ อ่าที่เห็น ต้นหนานี่นะครับ อ่าพี่น้องอาจสิฮู้จักดีนะครับ แต่กะ บางคนก็อาจสิยังบ่รู้จักนะครับ อ่าบางคนก็อาจสิยังบ่รู้จัก นี่เขาเอิ้นว่าผักเซี่ยนนะครับ อ่าผักเซี่ยนนะครับ ซึ่งในทางอีสานของเฮานี่มักนิยมนะครับ เอามาดองนะครับ อ่ามาเฮ็ดผักดอง นะครับ อันนี้นี่สรรพคุณของเขานี่โอ้สุดยอดเลย นะครับ เหนือคะน้าเลย สุดยอดเลยครับ อ่า สรรพคุณของเขานี่ครับ มีอยู่หลากหลายสรรพคุณด้วยกันนะครับ เดี๋ยวสิสาธยายฟังนะครับ อ่าส่วนสรรพคุณของผักเซี่ยนนะครับ ตัวแรกเลยนี่นะครับ อ่าจะช่วยบำรุงเลือดนะครับอ่าบำรุงเลือดบำรุงร่างกายนะครับ แล้วก็ให้พลังงานนะครับ อ่านี่ก็คือสรรพคุณแรกเลย นะครับ อ่าให้พลังงาน นะครับ ส่วนตัวที่สองนี่นะครับ อ่าผักเซี่ยนนี่มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ช่วยต่อต้านมะเร็งนะครับ มีฤทธิ์นี่ช่วยฆ่านะครับ ช่วยฆ่าเชื้อ นะครับ อ่า หลังจากที่ห่อเอาไปดองแล้วนะครับ กินไปเลยครับ นี่สุดยอดเลยสรรพคุณของเขานี่ นะครับอ่าตัวที่สามรากผักเซี่ยนเนี่ย เวลาเราเอาไปต้มนะครับ เอาไปต้มแล้วกินกินเป็นยานะครับ กินเป็นยา อ่ากินเป็นยา ตัวนี้ สีซอยนะครับ ในเรื่องของ อ่า แก้ไขนะครับ ในเรื่องของฤดูของผู้หญิงได้ดีเลย นะครับ นอกจากนั้นนี่ผักเซี่ยนยังซอยแก้อาการนี่ปวดหู นะครับ โดยใส่ใบนี่แหละครับ ใบขยี้ขยี้เนี่ยเนาะ อ่าซอยปวดหูได้นะครับ ในส่วนของใบ นะครับรากเอาไปต้มได้นะครับ ฤดูของผู้หญิงนะครับ อ่า ส่วนตัวต่อไปนี่ เวลาเอาไปต้มนะครับ หากของเขานี่เอาไปต้มปุ๊บนี่มันก็สิเป็นยารักษาเขาเรียกว่าโรคเลือดออกตามไรฟัน นะครับหากของเขานี่ นะครับผักเซี่ยนนะครับ อ่าสรรพคุณ ยังบ่พอครับ ยังบ่พอ นะครับ ส่วนเม็ดของเขานี่ เม็ดของผักเซี่ยนนี่นะครับซอยขับเสมหะได้ นะครับอ่าซอยขับเสมหะได้ อ่านี่ก็สุดยอดเข้าไปอีกนะครับ อ่าตัวต่อไปนี่ หากของเขานี่นะครับหากของผักเซี่ยนยังซอยแก้ลมได้ด้วยนะครับ อ่าแก้ลมขับลม นะครับ อ่า นะครับ รวมทั้งหมดทั้งต้นเลย มีใบมีดอกมีต้นมีเมล็ดมีรากนะครับ มันสิมี รสร้อน นะครับ อ่ารสชาติของเขาสิฮ้อนเนาะครับเนาะ อ่าช่วยในการแก้นะครับอาการปวดท้องนะครับ อ่าปวดท้องท้องเดือน นะครับแก้ได้เลย ผักเสียนนะครับ ผักเสียน นะครับ อ่านอกจากนั้นก็ยังซอยนะครับแก้ อ่าปัสสาวะอักเสบได้นะครับ นะครับอันนี้เป็นสรรพคุณ นะครับสรรพคุณ ยังมีอีกนะครับยังมีอีก นะครับแก้เริ่มก็ได้นะครับอ่าแก้เริ่มก็ได้ประจำเดือนมาบ่ปกติก็แก้ได้คือกัน นะครับ งูสวัสด์ก็แก้ได้คือกัน นะครับ อ่ารวมถึงอ่าแก้พิษของฝีก็ได้นะครับอ่าบรรเทาอาการระคายเคือง นะครับ อ่าพวกใบพวกหยังเข้าไปพอกพอกพอกแก้แก้อาการเจ็บของฝีได้นะครับ อ่า นะครับ นอกจากนั้นก็อู้มีหลากหลายหลากหลายครับ เป็นยาบำรุงนะครับเป็นยาบำรุงเจ็บหลัง นะครับปวดหลัง นะครับอ่าพวกนี้ นะครับ นอกนั้นแก้อาการเมา เมาเหล้าก็ได้ครับ อ่าผู้ใดแห้งผู้ใดหยังนี่นะครับ อ่าผู้ใดแห้งนะครับกะทั้งต้นเลยนะครับเอาไปต้มไปยังกินน้ำมันก็ได้ครับแก้แห้ง นะครับนั่นคือสรรพคุณนะครับของของผักเสี้ยนนะครับ โอ้จะเห็นว่าผักเสี้ยนนี้คุณประโยชน์หลายแห่งนะครับ อ่าจริงๆแล้วน่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจได้เลย นะครับอ่าเพราะว่าผักดองผักหยังเฮากะ อ่า กิน นะครับ อ่าทางภาคอีสานเฮานี่กินดีแน่นอน นะครับ อ่านั่นก็คือสรรพคุณของอ่าผักเสี้ยนบ้านเฮาเนาะครับเนาะจังใดกะหันมาปลูกกันครับหันมาปลูกกันผักเสี้ยน นะครับเนาะเป็นการตีตลาดของเฮาก็ได้นะครับ อ่าจังใดกะ อ่า สำหรับมื้อนี้นะครับครูกอบกะต้องขอจบการให้ความรู้หรือเกร็ด เล็กเกร็ดน้อยนะครับอ่าโดยประมาณเนาะครับเนาะกะ อ่า พ่อสิได้ความรู้แน่นะครับบ่มากก็น้อยนะครับ อ่า ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe นำแน่นะครับถ้าเห็นว่าอันนี้มันมีประโยชน์ก็ ฝากแชร์นำแน่ นะครับในเรื่องของ ผักเสี้ยนนะครับ อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อ่า ครับกับช่องลูกอีสาน Channel ครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ